ช่วงนี้นอนดึกติดกันหลายวันเลยครับ หน้าดูโทรมทั้งรอยสิวผิวหมอง แล้วก็เริ่มรู้สึกว่ากรอบหน้าเริ่มย้อยๆ เลยตัดสินใจเข้า Emerald Clinic ให้คุณหมอดูหน่อยครับ ว่าจะช่วยยังไงได้บ้าง ปรึกษากับคุณหมอเสร็จแล้ว คุณหมอแนะนำให้ทำโปรแกรม Ultraformer MPT ช่วยยกกระชับผิวที่เริ่มหย่อนตรงกรอบหน้า และเติมด้วยโปรแกรม Meso Chanel ช่วย boost ผิวให้กระจ่างใสขึ้น เติมวิตามินให้ผิวฟื้นฟูเร็วครับ เหมาะมากกับช่วงที่พักผ่อนน้อยแบบนี้ ตอนทำโปรแกรม Ultraformer รู้สึกเหมือนคลื่นอุ่นๆ ยิงลึกลงใต้ผิว มีความรู้สึกตึงๆ ตึบๆ แต่ไม่เจ็บเลยครับ สบายมาก
ครับก็หลังจากทำไปข้างหนึ่งนะครับ ก็จะดูสังเกตได้ว่าผิวหน้าข้างขวาเนี่ยหดกระชับลงเมื่อเทียบกับข้างซ้ายนะครับ ซึ่งผลนี้เป็นผลที่เห็นแค่ประมาณ 20%หลังทำนะครับ หลังจากนี้ก็ต้องรอให้ผิวเนี่ยกระตุ้นคอลลาเจน แล้วเดี๋ยวผิวมันก็จะค่อยๆกระชับขึ้นเรื่อยๆนะครับ
พอต่อด้วยโปรแกรม Meso Chanel ก็จะรู้สึกเหมือนมีเข็มเล็กๆ ฉีดวิตามินทั่วหน้า แต่เข็มเล็กมากแทบไม่รู้สึกเลยครับ ใช้เวลาทั้งหมดไม่นานเลย เพิ่งทำเสร็จเลยครับ ตอนนี้รู้สึกว่าผิวแน่นขึ้นทันทีเลย กรอบหน้าก็ดูชัดขึ้น ที่สำคัญเนี่ยคือไม่บวมไม่แดงครับ กลับบ้านได้สบายๆเลย เดี๋ยวขอเราดูผลชัดๆอีก 7 วันนะครับ คิดว่าน่าจะเฟิร์มขึ้นอีกแน่นอน